สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับเดช เจ โอ หนึ่ง Official นะครับ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ศิลปินสาวน้อยทุกท่านนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋งของเฮาครับผม มาแล้วครับมาแล้วครับมาหยังวะทีครับ มื้อนี้เรามีนัดกันนะครับ เรามีนัดกัน สิบแปดนาฬิกานะครับ ครอบครัว เจ โอ วัน Official แล้วก็ครอบครัวสาวน้อยครับเราเป็นครอบครัวเดียวกันครับ มีหยังวะทีครับ สิบแปดนาฬิกาครับ มาแล้วครับบอสโจแจ้งเตือนมาทางช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วนะครับผมเร็วๆนี้ครับ สิบแปดนาฬิกาครับ สาวน้อยเดอะซีรีส์นะครับ สาวน้อยเดอะซีรีส์นะครับ เขาไปเบิ่งกันครับ เรื่องหยังวะตีครับ เขาไปเบิ่งกันครับ มีเรื่องหยังครับ แน่ครับผมมื้อนี้ on air เขาครับ เรื่องหนึ่งครับลักไก่ผู้ใหญ่บ้านครับผม ไปเบิ่งครับ ไปเบิ่งว่าผู้ใดแสดงแบบใดครับนางเอกพระเอกเป็นไผผู้ใดแสดงบทใดอุ๋งอิ๋งเป็นจั่งใดเขาไปติดตามกันครับ เขาไปเบิ่งกันหลายๆครับให้กำลังใจกันครับ ครอบครัวสาวน้อย แล้วก็ครอบครัวของ เจ โอ หนึ่ง Official เราต้องไปดันซอยกันครับครอบครัวเฮาบ่ทิ้งกันนะครับผมฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ต่างประเทศ เอฟ ซี ในประเทศ เอฟ ซี ของแฟนคลับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านครับ แล้วก็ เอฟ ซี ของอีหลาอุ๋งอิ๋งเฮาครับ เอฟ ซี พลังเงียบครับผม เอฟ ซี ของศิลปินทุกท่าน เข้าไปเบิ่งครับมวลมวลมั่นเฮฮาขนาดใดครับ ให้พี่น้องเข้าไปชมซอยกันครับ ไปกดไลค์กดแชร์ซอยกันด้วยครับเด้อครับผมไปเบิ่งนำกันครับ ว่ามันเป็นแบบใดครับผู้ใดแสดงบทใดครับ เข้าไปเบิ่งครับ ฝากพี่น้องนะครับ ฝากช่องเดช เจ โอ หนึ่ง นำด้วยครับเด้อฝากพี่น้องค่อยเชียร์ค่อยผลักดันก็ได้เป็นแรงเชียร์แรงใจให้กันครับผม ฝากพี่น้องทุกท่านครับถ่ายคลิปนี้กะฝากไว้เท่านี้ครับผม มาแจ้งข่าวพี่น้องครับใกล้แล้วครับใกล้สิบแปดนาฬิกาแล้วครับเอามาถ่าแล้วครับ ตอนนี้รอแล้วครับรอเคาะระฆังแล้วครับพร้อมที่สิ เข้าไปช่วยซอยเชียร์กันครับ ซอยชมคอยกดไลค์กดแชร์นำกันนะครับ เด้อพี่น้อง ดันซอยกันครับ เราครอบครัว เจ โอ วัน กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือว่าไอช่องลำเพลิน Official นี่ครับเขาห้องเป็นครอบครัวเดียวกันครับ ฝากเข้าไปเบิ่งนำกันเด้อฝาก เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ขอบคุณครับ